นิยายวายพีเรียดแฟนตาซีเรื่อง ร่วมเรียงเคียงราม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ ยี่สิบสอง วันรุ่งขึ้น ทศกัณฐ์นำทัพออกไปสู้กับพระรามตามแผนการ โดยมีอินทรชิตและหนุมานร่วมทัพหลัง อีกทั้งยังมีแขกไม่ได้รับเชิญ นั่นก็คือสีดา ที่มารออยู่หน้าประตูเมือง และขอติดตามทัพหลังเพื่อไปดูการรบในวันนี้ด้วย แม้จะโดนหนุมานห้ามปรามแค่ไหน สีดาก็ไม่ฟังท่าเดียว ฉากจุดจบของทศกัณฐ์เช่นนี้มีหรือจะยอมพลาด เมื่อทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันในสนามรบ หนุมานก็เหาะไปยังฝ่ายพระรามทันที เจ้าหนุมาน ไอ้ลิงเจ้าเล่ห์ เจ้าอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ ทศกัณฐ์คำรามลั่นด้วยความโมโห ข้ามีนายเหนือหัวเพียงคนเดียว ซึ่งไม่ใช่เจ้าแน่ๆ <laughs> หนุมานตอบอย่างอารมณ์ดี ทำหน้าทะเลนยั่วโมโหอีกฝ่าย พญายักษ์โกรธจัด เขายกคันธนูขึ้นแผลงศรพุ่งตรงไปยังพระรามทันที แต่แล้วความอัศจรรย์ก็บังเกิด ลูกศรที่เพิ่มจำนวนตัวเองขึ้นหลายเท่าตัว แปรเปลี่ยนเป็นดอกไม้ ร่วงโรยลงตรงหน้าพระราม ราวกับกำลังคารวะเขา เฮ้อ แบบนี้มันขี้โกงชัดๆ พระลักษณ์พึมพำกับตัวเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตามเนื้อเรื่องในวรรณคดีไม่ผิดเพี้ยน เมื่ออ่านมาถึงตอนนี้ เขาแอบขัดใจที่ผู้แต่งจงใจเขียนให้ทศกัณฐ์พ่ายแพ้แบบไม่จำเป็นต้องมีการต่อสู้ใดๆ เพราะลูกศรทุกลูกจะแปรเปลี่ยนเป็นมวลดอกไม้ ร่วงลงแทบเท้าพระรามทั้งหมด จริงๆแล้วมันชัดเกินไปตั้งแต่คำสาปของพระนารายณ์ที่บอกว่า ข้าจะตามไปเกิดเป็นมนุษย์เดินดินเพื่อปราบเจ้า คำว่าปราบอยู่ในคำสาปแช่งนั้นก็ชัดอยู่แล้วว่าทศกัณฐ์จะต้องแพ้แน่นอน แต่ไม่คิดว่าตอนสู้รบกันจริงๆ ลูกศรจะกลายเป็นดอกไม้ ทศกัณฐ์ถูกโกงอย่างหน้าด้านๆแบบนี้ รามเจ้าไม่อยากแสดงฝีมือหน่อยหรือ พระลักษณ์เอ่ยถามคนข้างกาย พระรามผู้ซึ่งได้ยินคำบ่นของพระลักษณ์ตลอด เขาหันมาส่งยิ้มมุมปาก ใบหน้าดูหล่อเหลาขึ้นมาหลายเท่าตัว เป็นกำลังใจให้ข้าด้วยล่ะ เขากระซิบบอกข้างหู ก่อนจะกระโดดออกไปเผชิญหน้ากับเจ้าแห่งกรุงลงกา พระเอกนี่จะไปสู้เฉยๆไม่ได้เลยสินะ ต้องทำให้ฉันเขินต่อหน้าประชาชีก่อนด้วยสินะ พระลักษณ์พึมพำเมื่อรู้ตัวว่าใบหน้าของตนร้อนเผา การรบตัดสินแพ้ชนะในวันนี้ เป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวระหว่างหนึ่งยักษ์และหนึ่งมนุษย์ ซึ่งพระรามก็แสดงฝีมือการต่อสู้ด้วยหอกและดาบให้เห็นประจักษ์แล้วว่า มนุษย์ไม่ใช่ฝ่ายเสียเปรียบ จังหวะที่ทศกัณฐ์พลาดพลั้งนั้นเอง เขาเหาะไปดึงตัวสีดามาลอยอยู่กลางสนามรบอีกครั้ง มือข้างหนึ่งบีบคอ มืออีกข้างถือมีดสั้นจี้คอเธอไว้ ภาพนั้นทำเอาฝ่ายพระรามและพระลักษณ์ตกใจไปตามๆกัน ปล่อยสีดาเดี๋ยวนี้นะ พระรามตะโกน ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าจงวางอาวุธและคุกเข่าตรงหน้าข้า พระรามกัดฟันกรอด จ้องมองด้วยสายตากราดเกรี้ยว เขาโยนอาวุธในมือทิ้งไป แต่ไม่ยอมคุกเข่าตามคำสั่ง หัวสมองทำงานอย่างหนัก พยายามหาวิธีช่วยสีดาออกมา หญิงสาวถูกมือใหญ่บีบคอจนแทบจะหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเอง แหวนที่นิ้วของสีดาก็มีแสงสว่างวาบ เสี้ยววินาทีหนึ่ง ร่างกายของทศกัณฐ์ก็ถูกพันธนาการด้วยพญานาคตัวใหญ่ มือหนาปล่อยสีดาร่วงลงพื้นทันใด จังหวะที่กำลังร่วงลงพื้นนั้นเอง ก็มีเสียงหนึ่งดังก้องในหูของสีดา พระสนมรีบหนีไปขอรับ เสียงของนาคินนั่นเอง เป็นเสียงที่มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ได้ยิน สีดาหันไปมองร่างทศกัณฐ์ที่พยายามออกแรงต่อสู้กับพญานาค พริบตาเดียวพญานาคก็สูญสลายไป แหวนบนนิ้วชี้ของเธอแตกสลายในทันใด ไม่ สีดาตะโกนดังลั่นด้วยความตกใจ น้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง ไม่ทันรู้ตัวว่าตัวเธอเองถูกหนุมานพาเหาะออกจากจุดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รับรู้เรื่องราวการต่อสู้ที่ยังดำเนินต่อไป ราวกับประสาทการรับรู้ถูกตัดไปชั่วคราว จังหวะนั้นเอง พระรามจึงแผลงศรพรหมาสตร์ปักกลางอกทศกัณฐ์จนเขาล้มลงไปบนพื้น ภาพพระนารายณ์สี่กร พระวรกายสีขาว มีรัศมีเปล่งประกาย ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏเบื้องหน้าทศกัณฐ์ นั่นทำให้เขาประจักษ์ได้ทันทีว่า พระรามก็คือพระนารายณ์อวตาร ที่แท้ท่านคือองค์นารายณ์อวตารนี่เอง พบกันอีกครั้งนะทศกัณฐ์ ชาติก่อนเจ้าคือนนทกที่ใช้นิ้วเพชรเข่นฆ่าเทวดา แค้นเคืองที่สู้เราที่มีสี่กรไม่ได้ ชาตินี้เจ้าเกิดมามีสิบหน้ายี่สิบมือ ส่วนเราลงมาเกิดเป็นมนุษย์เดินดินมีแค่สองมือ เห็นแล้วใช่หรือไม่ว่า ความทะเยอทะยานไม่รู้จักพอของเจ้า ก็ทำให้เจ้าพ่ายแพ้ให้แก่มนุษย์อยู่ดี ท่านพี่ พิเภกวิ่งเข้ามาหาทศกัณฐ์ที่นอนบาดเจ็บ พิเภก เจ้าน้องทรยศ <coughs> เจ้ายังมีหน้ามาหาข้าอีกหรือ ท่านพี่ เป็นเพราะเจ้าแท้ๆที่เป็นไส้ศึก บอกความลับทุกอย่าง <coughs> จนข้าต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ <coughs> ท่านพี่ ท่านพ่อ อินทรชิตรีบเหาะมานั่งลงข้างผู้เป็นบิดาโดยไว เจ้าลูกชายของข้า <coughs> ข้าดีใจจริงๆที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าจงครองกรุงลงกาต่อจากข้า อย่าให้ใครหน้าไหนแย่งชิงไปได้ ฝากเจ้าจัดการกับศพของข้าอย่างสมเกียรติด้วย <coughs> ท่านพ่อ เมื่อสั่งเสียเสร็จแล้ว เขาก็ไม่มีหน้าทนอยู่ต่ออย่างอับอาย ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ เป็นเขาเองที่สู้ด้วยกำลังตัวเองอย่างเต็มความสามารถ แต่ก็สู้มนุษย์คนหนึ่งไม่ได้จริงๆ ทศกัณฐ์หันหน้ามาทางพระราม ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ พระรามพยักหน้าส่งสัญญาณให้กับองคตที่ถือกล่องดวงใจของทศกัณฐ์ไว้ในมือ เมื่อองคตยกกล่องดวงใจขึ้นเหนือศีรษะ พระรามจึงแผลงศรทำลายดวงใจของทศกัณฐ์ พญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าแห่งกรุงลงกาสิ้นลมหายใจทันที จบสิ้นกันเสียทีนะ ลักษณ์พึมพำกับตัวเอง ในอ้อมแขนของเขามีสีดาที่เพิ่งฟื้นคืนสติ ในจังหวะที่พระรามแผลงศรใส่กล่องดวงใจของทศกัณฐ์พอดี เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อเหรอพี่เปรม รินเดาไม่ถูกเลยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ปล่อยให้คนในวรรณคดีเขาตัดสินใจเองเถอะ เจ้ายังอยากสู้ต่อหรือไม่ พระรามหันไปถามอินทรชิต องค์ราม ข้าได้รับการช่วยเหลือให้ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ข้ายังไม่อยากตายขอรับ ข้าขอสงบศึกและขอคืนพระนางสีดาให้แก่ท่านตรงนี้เลย ส่วนท่านหากอยากเข้าไปพักผ่อนในกรุงลงกา ข้าก็ยินดีต้อนรับขอรับ ถ้าเช่นนั้น เจ้าและพิเภกนำศพของทศกัณฐ์กลับไปทำพิธีให้สมเกียรติก่อนเถิด พวกเราจะรออยู่ที่ค่าย อีกสามวันพวกเราจะเข้าไปเยือนกรุงลงกา งานเลี้ยงฉลองถูกจัดขึ้นในค่ายทหารของพระราม เหล่าทหารลิงต่างพากันสังสรรค์เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน บรรดาทหารเอกก็ดื่มด่ำพูดคุยกันอย่างออกรส งานเลี้ยงดำเนินไประยะหนึ่ง หนุมานจึงแอบมากระซิบขอตัวออกจากงานไปกลางคัน ซึ่งพลักษ์ก็รู้ทันทีว่าเจ้าวานรเผือกคงอยากไปอยู่ให้กำลังใจอินทรชิต เขาจึงอนุญาตให้ไป พระลักษณ์หันไปมองรอบๆ เขายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของบรรดาพลทหารวานร ที่ในที่สุดสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานนี้ก็สิ้นสุดลงเสียที แต่แล้วรอยยิ้มก็หายไป เมื่อหันไปเห็นภาพของพระรามที่นั่งเคียงคู่อยู่กับสีดา เขาหลบสายตาทันทีที่เห็นสายตาของพระรามกำลังจ้องมองมาที่เขา จังหวะเดียวกัน เขาก็ได้ยินเสียงสีดาพูดกับพระราม ท่านพี่ออกไปกับข้าครู่หนึ่งได้หรือไม่เพคะ ข้ามีเรื่องอยากคุยด้วย พระรามพยักหน้าแล้วเดินตามสีดาออกไปจากงานสังสรรค์ พระลักษณ์เม้มปากแน่น พร่ำบอกตัวเองในใจให้สงบสติอารมณ์ไว้ สีดาคนนั้นคือรินลดา เธอคงไม่ทำอะไรแผลงๆกับพระรามหรอก หรือหากจะทำจริงก็คงห้ามไม่ได้ เพราะทั้งคู่ก็อยู่ในฐานะสามีภรรยากันอย่างถูกต้อง เกิดความรู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก มันไม่เหมือนกับตอนที่โดนหอกหรือธนูแทง แต่กลับหนักหน่วงไม่แพ้กัน เขาจะทำอย่างไรดี นี่เขากำลังหึงหวงพระรามหรอกหรือ เจ้ามีอะไรจะพูดกับข้าหรือสีดา พระรามถามเมื่อทั้งคู่อยู่ในพลับพลาของพระรามตามลำพัง ไม่มีอะไรเพคะ ข้าแค่อยากฟังท่านพี่เล่าเรื่องราวการเดินทางให้ข้าฟัง เราไม่ได้เจอกันนานนับปี ข้าอยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับท่านพี่บ้าง ข้าน่ะหรือ ชีวิตข้าปีกว่านี้ก็มีแค่การทำสงครามกับพวกยักษ์เพื่อพาเจ้ากลับมาก็เท่านั้น ว่าแต่เจ้าเถอะ เหตุใดพวกยักษ์จึงเรียกเจ้าว่าพระสนม เจ้ากับทศกัณฐ์ลงเอยกันแล้วหรือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ สีดาลอบถอนหายใจ ตอนแรกเธอแค่วางแผนอยากแกล้งพระลักษณ์นิดหน่อย เลยชวนพระรามออกมา แต่พระรามดันวกเข้าบทพูดในวรรณคดีจนได้ ทศกัณฐ์ไม่เคยทำอะไรข้าเพคะ เขาแตะต้องข้าไม่ได้ ท่านพี่ก็รู้ ข้ามีแหวนวิเศษปกป้อง คำพูดขาดห้วงเมื่อนิ้วมือข้างขวาที่เคยลูบแหวนเป็นประจำ กลับไม่มีแหวนให้ลูบอีกแล้ว สองมือของเธอบีบกันแน่น แต่สิ่งที่ข้าเห็นคือทศกัณฐ์สัมผัสเจ้าได้นะ พระรามถามอย่างเชิง สีดารีบดึงสติตัวเองกลับมา เธอชักสีหน้าโดยไม่รู้ตัว และถามกลับเสียงแข็ง ทำไมหรือเพคะ ท่านพี่จะให้ข้าเดินลุยไฟสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์หรือเพคะ ข้ายังไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยนะสีดา แล้วข้าก็ไม่ได้ต้องการให้เจ้าทำเช่นนั้นด้วย พระรามพูดเสียงนุ่ม ท่าทางใจเย็น เหมือนพี่ชายที่กำลังพูดกับน้องสาวที่แสนดื้อรั้น สีดาส่งยิ้มหวานให้กับชายหนุ่มผู้ได้ชื่อว่าเป็นสวามีของเธอตรงหน้า ก่อนจะยื่นมือไปจับมือเขาไว้ข้างหนึ่ง ข้าสัมผัสท่านพี่แบบนี้ ท่านพี่รู้สึกร้อนบ้างหรือไม่เพคะ พระรามส่ายหน้าเป็นคำตอบ ถ้าเช่นนั้นแบบนี้ล่ะเพคะ มือนุ่มค่อยๆลูบไล้ลำแขนแกร่งขึ้นไปจนถึงหัวไหล่และลำคอ ชายหนุ่มยังคงจ้องหน้าหญิงสาวอย่างไม่สะทกสะท้าน แม้ใบหน้าสวยจะขยับเข้าใกล้ใบหน้าของเขาก็ตาม ลมหายใจอุ่นๆรินรด ใบหน้าของทั้งคู่อยู่ห่างกันไม่กี่นิ้ว ชามทองเหลืองใบใหญ่ใส่ผลไม้ตกกระจายบนพื้น พลักษ์ที่เห็นว่าทั้งคู่หายจากงานเลี้ยงไปนาน เลยหาเรื่องออกมาตาม ไม่คิดว่าทันทีที่เปิดประตูเข้ามาเพียงครึ่งเดียว ก็เห็นภาพบาดตาบาดใจจนมือไม้อ่อน ของในมือร่วงหล่น เขาหันหลังกลับทันที เดี๋ยวก่อน หยุดอยู่ตรงนั้นนะ เสียงดังกังวานทรงอำนาจของพระรามสะกดพลักษ์ให้หยุดกึกทันใด กลับเข้ามาเดี๋ยวนี้ เป็นอีกครั้งที่ร่างกายไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งที่เฉียบขาดนั้นได้ พลักษ์ก้าวเข้ามายืนอยู่ด้านในประตูพลับพลาอย่างว่าง่าย และยืนแข็งค้างอยู่ตรงนั้น พระรามหันมาหาหญิงสาวข้างกาย เขาจับไหล่เธอให้นั่งลง และใช้สองมือกุมมือเธอไว้ เจ้าไม่ต้องเดินลุยไฟพิสูจน์อะไรเลยสีดา ข้าไม่เคยสงสัยในตัวเจ้า ข้าต่างหากที่ติดค้างคำขอโทษเจ้าสีดา ให้อภัยข้าได้หรือไม่ สีดายิ้มกว้าง เข้าใจในทันทีว่าเขาหมายถึงเรื่องใด ท่านพี่ สีดาไม่โกรธท่านพี่เพคะ ส่วนข้าก็เข้าใจท่านพี่ที่สุด ท่านพี่ไปทำสิ่งที่ต้องทำเถอะเพคะ ขอบใจเจ้ามาก มือหนาลูบศีรษะหญิงสาวอย่างอ่อนโยน ก่อนจะเดินไปที่หน้าประตู จูงข้อมือของชายที่จงใจหันหน้าไปทางอื่น เดินออกไปจากพลับพลา ฮ่า สองคนนี้ช่างเหมาะสมกันจังเลยนะ ถ้าในชีวิตจริงสองคนนี้คบกันได้ คงจะน่ารักน่าดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ